อุทยานหลดูอุทยานหลวงอดีเนี่เขาเทวดนได้บินมาตามคำนายทายทักของเศิ์สิที่ได้ช่วยชีวิตข้าวเจ้าเอาไว้ดูแลดีนะเนี่ยบอกให้เราบินมาทันที่บูรพาเราเทวินจะได้มาเจอกับเนื้อคู่ที่แท้จริงตอนนี้เราก็บินมาไกลมากแล้วอาการบาดเจ็บยังไม่ดีขึ้นเลยด้วยที่นี่คือที่ใดกันน่าจะเป็นอุทยานหลวงขอเป็นอินดกันเล่า สาวๆเต็มไปหมดเลยแต่แปลกนะมีสวยอยู่แค่คนเดียวคนนงคนอื่นกำลังสวยกำลังเริ่มสวยบางคนก็ยังสวยไม่เสร็จบางคนก็อาจจะยังไม่สวยนะขลัวจ้ะต้องมีคนใ้คนนึงที่เป็นเลือคู่ของเราอย่างแน่นอนเก็บเร็วถ้าอย่างนั้นเราทีวิตจะหากิ่งไม้กว้างเป็นที่นาง เราจะได้หันมาเห็นเราโดยบังเอิญเพราะถ้าหากว่าเราลงไปที่มีค้าบปีเสื้อทองติดอยู่แบบนี้ทุก<ด>คน,นต้องตกใจกลัวแน่ๆได้ไหมจ๊ะได้เปข้าวมีพี่อุชาขอเสด็จพ่อเสด็จแม่ออกมาเลยนะพี่พวันนี้ต้องได้เยอะๆเลยนะพี่คหรลอ ข้างหลังหญิงหน่อยไม่จัด้หน่อยได้ไหมจ้าถ้าอะไรขึ้นในเป็นอะไรคะข้างหลังอะไรนะคะหญิงแค่ตกใจนะจ้าตกใจมีอะไรตกใส่ข้างหลังหญิงหรือเปล่าไม่มีนะไม่มีนะเหญิงไม่มีจริงเหรอจ๊ะไม่มีเลยนะคะอะไรหญิงน่าจะคิดไปเองพี่ไม่เก็บยวดอกไม้ตอแกตอแกต่อเก็บต่อแล้วมันมีหรือเปล่าจะไม่มีอะไรไม่มีใครมองมาทางเราเลยมั้งจ้ามั้จ้า อีกรอบหนึ่งก็แล้กันไม่น่าเลยจเราขอบคุณนะลกูกขอบคุณนะคะบอกมาต่นี้บ้างนะขอมนะเนี่ย

เรเป็นมนุษย์แต่ไม่ออกเป็นผีเสื้อไปกันต่อเอวเรแต้องเป็นกประดับ ฟันดูกระแตกไงก็มันดูยังไงก็ไม่รู้ไม่น่าขันหไม่เยอผูหญิงก่อนเร็วๆทีไมยเจอผหญิงนะอดอยายโรังขอโเป็นไงบ้างมันเหม็นแล้วเนี่ยใส่จะกินดุงเท้าแลวมั้ปากฉันเนี่ยเหม็น ไม่รู้แล้ว